วัดพิกุลทอง ไหว้พระชื่อดังประจำจังหวัดที่มีชื่อเสียงมาจากหลวงพ่อแพ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่เป็นที่เคารพของชาวบ้าน จนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ต้องแวะมาไหว้พระขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคล ถือว่าเป็นที่ท่องเที่ยวสำคัญที่หนึ่งของจังหวัดสิงห์บุรี ตลาดไทยย้อนยุคบ้านบางระจัน ถิ่นวีรชนคนกล้าบ้านบางระจัน ที่นี่จะเป็นตลาดที่รวมของกินอร่อยๆ หรือไม่ว่าจะเป็นของฝาก บรรยากาศจะมีความย้อนยุค ทางเข้าจะเป็นป้อมของหมู่บ้านบางระจันที่ทำจากไม้ ให้เหมือนเราได้ย้อนยุคกลับไปสมัยก่อนของชาวบ้านบางระจัน ตลาดจะอยู่ภายในวัดโพธิ์เก้าต้น อำเภอค่ายบางระจัน วัดพระนอนจักรศรีวรวิหาร พระพุทธไสยาสน์องค์นี้เป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่และยาวที่สุดของประเทศ สร้างมานานเก่าแก่จนไม่ทราบประวัติความเป็นมาที่แท้จริง สันนิษฐานว่าสร้างก่อนการตั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี วัดม่วงชุม สันนิษฐานว่าสร้างตั้งแต่สมัยอยุธยา เดิมชื่อว่าวัดกระดังงา เป็นวัดที่ตั้งสมัยสงครามกับพม่าและเสียกรุงครั้งที่สอง โดยขุดพบเศียรพระสินทรายเป็นจำนวนมาก ต่อมาเมื่อเหตุการณ์บ้านสงบ มีอิสรภาพจากพม่า ชาวบ้านจึงกลับ โบราณสถานเตาเผาแม่น้ำน้อย แดนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนกล้า เมืองสิงห์บุรีมีแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีที่ทรงคุณค่า พบแหล่งเตาเผาจำนวนมาก มีการขุดพบ บ้านสวนแม่ราการ้อง ร้านอาหารบรรยากาศกลางสวนและวิวทุ่งนา เมนูแนะนำ ปลาช่อนแม่ลาหรือปลาอื่นๆ ของขึ้นชื่อเมืองสิงห์บุรี คาเฟ่เล็กๆ เมืองสิงห์บุรี ที่นี่คั่วกาแฟชงเอง มีเมล็ดจากหลายๆ จังหวัด ได้พูดคุยกับเจ้าของร้านว่านำเมล็ดกาแฟจากที่ต่างๆ ที่ไปเที่ยวมา แล้วนำมาคั่วเอง เป็นร้านที่มีเสน่ห์อีกร้านหนึ่ง อย่าลืมมาชิมกาแฟดริปที่นี่กันด้วยนะคะ กุนเชียงนายอิ่ว เมืองสิงห์บุรีขึ้นชื่อเรื่องกุนเชียง ทั้งที่ทำมาจากปลาและเนื้อหมู หากจะซื้อของฝากแนะนำร้านนี้เลยค่ะ
ครับมาถึงแยกนี้ครับวัดโพแก้วนพคุณถนนนายจันนวดเขี้ยวสิงห์บุรีครับแหมมันฟังชื่อถนนแล้วมันเลือดเดือดเลยครับที่นี่ครับมีของฝากประจำเมืองสิงห์บุรีที่โด่งดังครับมีอะไรบ้างมาทางนี้เลยครับร้านเขาอยู่นี่แล้ว เห็นว่าเลื่อนเราต้องโอ้ยเจ๋งฮะไม่ต้องใช้มือฮะท่านผู้ชมสุดยอด
ค่ะ
มีลูกค้าด้วยบุก สวัสดีครับลูกค้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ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 
สวัสดีครับคนไหนเจ้าของร้านฮะดูไม่ออกเลย
นี่ค่ะ <laughs>
สวยหมดเลยอ๋อ คนนี้สวัสดีครับคุณมดใช่ไหมฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดี ใช่ค่ะชื่อเล่นชื่อมดค่ะค่ะ
เอาละครับนี่คือเจ้าของร้าน ชื่อเล่นชื่อมดชื่อจริงชื่ออะไรฮะ
ชื่อองุ่นตุลยสิงห์ค่ะค่ะ
อ๋อชื่อองุ่นชื่อจริงก็หวานนะ
ค่ะ แต่องุ่นไร้เม็ดนะคะอร่อยค่ะ
ชื่อเนี่ย องุ่นไรเม็ด <laughs> เอ๊ะต้องถามสามีแล้วฮะทั้งนั้น <laughs> โอเคสามีอ๋อเอาสามีอยู่นู่นสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
อ้าวเชิญฮะเขาขี้อายใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่เฮียพูดไม่
สามีขี้อายเมื่อไหร่เฮียขี้อายเมื่อไหร่งั้นถามภรรยาพี่มดก่อนเลย
เฮีย ค่ะค่ะค่ะ
อันนี้มาถึงนี่เขาบอกว่าของฝากเมืองสิงห์ต้องมาที่นี่เป็นอะไรฮะ
ใช่ค่ะ คือกุนเชียงหมูค่ะ
กุนเชียงหมู
ค่ะค่ะเตี่ยสมัยก่อนไอ้เตี่ยคือแกขายหมูก่อนค่ะขายหมูเสร็จปุ๊บหมูมันเหลือแกก็จะทำไงให้เก็บหมูให้มันอยู่ได้นานค่ะแกก็เลยไปหัดเรียนทำก็เลยเป็นชื่อของกุนเชียงเนี่ยแหละค่ะ
เป็นชื่อของกุนเชียง
ใช่
ผัดไทยปากบาง ร้านผัดไทยที่มีมานานติดถนนสายเอเชีย ใครที่แวะหรือขับผ่านสิงห์บุรี แวะทานได้ และที่ร้านยังมีของฝากอีกด้วย ผัดไทยเส้นนุ่ม รสชาติดี คนมาทานมากมายค่ะ เมธาคันทรีวิว รีสอร์ท ที่พักบรรยากาศบ้านๆชิลๆ ริมทุ่งนา เหมาะสำหรับคนชอบธรรมชาติ ที่สำคัญที่พักอยู่ใกล้กับตลาดบ้านบางระจันเพียง 1 กิโลเมตร ท่านใดที่อยากมานั่งพักผ่อนชิลๆ ในวันหยุดสุดสัปดาห์สามารถมาได้นะคะ สำหรับท่านใดที่กำลังหาสถานที่ท่องเที่ยวหรือจังหวัดท่องเที่ยวอยู่ สามารถมาเที่ยวจังหวัดสิงห์บุรีได้เลยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังรับชมจนจบ ขอบคุณมากค่ะ